สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ฮานอย ปกตินะครับฮานอยปกติของวันที่นะครับของวันที่ สามสิบนะครับ พฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะฮานอยปกติก็คือเลขจากประเทศเวียดนามนะครับจะมีให้ชมทุกๆวันทุกๆวันนะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงทุกวันทุกวันเช่นเดียวกันนะครับ ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่เลือกเข้ามาชมนะทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับนะครับ อืม ครับโอเคนะครับมาชมกันเลยนะ มาชมกันเลยครับชมกันเลย อืม จุดสี่กับห้านะครับเน้นที่ห้านะห้าแปดแปดห้า ห้าเก้าเก้าห้า ห้าศูนย์ศูนย์ห้า ห้าหนึ่งหนึ่งห้า ห้าสองสองห้า สี่แปดแปดสี่ สี่เก้าเก้าสี่ สี่ศูนย์ศูนย์สี่ สี่หนึ่งหนึ่งสี่ สี่สองสองสี่ครับ ชุดวินก็แปดเก้าศูนย์หนึ่งสองนะครับ แปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสี่ห้านะรูดวิ่งก็เน้นที่ห้านะครับลองสี่นะตามนี้เลยนะครับจะทันอยู่ครับ ขอขอขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีเฮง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  นะครับตามนี้นะครับสวัสดีครับ